รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พวกเรานะครับเป็นกลุ่มจากห้อง 4/13 นะครับ วันนี้เราจะมา ศึกษาเกี่ยวกับ การสานนะครับ
ใช่ครับเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านครับที่เก่าแก่มากเลยครับ
ใช่ครับ
คนทำยังเก่าแก่มากเลย
มารู้จักพิธีกรสองคนนี้ก่อนนะครับ ผมชื่อนายวรพงศ์โกชัยคุป เลขที่ 15 นะครับ
ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ
ผม นะครับ จากที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ คือเราจะมาทำเรื่องอะไรนะ
ภูมิปัญญาพื้นบ้านครับ
นะครับ
จักสานครับ
ครับ เรา ตามกันมาเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับ คุณป้าชื่ออะไรครับ
ป้าสมบูรณ์
ป้าสมบูรณ์แล้วป้าคนนั้นนะครับ
สีปัญญา
อ๋อ อันนี้ เขาเรียกว่าเป็นการทำอะไรเหรอครับ
ทำหมวก
ทำหมวก มีความเป็นมาอย่างไงอะครับ
อันนี้เขาห้องสารเนาะ
สารนะครับ
เนี่ยปลา เก็บอันนี้เป็นกอ อันนี้เป็นจักร จักรมีสารมีจักรสาร อันนี้เป็นสาร
แล้ว เอาหาไม้มาจากตรงไหนเหรอครับ ต้องเอามาสานเป็นอย่างนี้ก่อนหรือเปล่า
ไม้ป่าเป็นไม้เนี่ยเป็นไม้เป็นกีบนะมาจัก
เป็นไม้ขีดนะครับ
จัก
อ้อยอย่างสักน้อยไหนอ่ะ
มาจักสารเนี่ย
แม่น้อยน้อยมันหอมได้บัดน้องเนี่ย
เนี่ย เนี่ยมาจักสาร
เอามาจักสาร
แบบนี้นะครับเราต้องเอามาจักก่อนนะครับ จักแล้วก็จะได้คือตอกใช่ไหมครับตอกนะครับแล้วพอได้ตอกก็จะเอามาสานเป็นหมวกอีกทีนะครับ
เนี่ย
ครับ
สุดยอดมากเลยนะครับภูมิปัญญาของพื้นบ้านนะครับ นอกจากจะสานเป็นหมวกแล้วสามารถสานเป็นอะไรได้อีกครับ
เนี่ยค่ะ
เป็นกระหมวกเป็นกระหมวกกันนะเป็นหมวกใบ
เป็นหมวกนะครับ ผมยืมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าคนเขามานี้เป็นใส่สารนะ เนี่ย นี่สาร
เป็นแบบนี้นะครับ นี่
หน้าตาหมวกจากสานนะครับ
ผมลองใส่ดูนะครับ
ยันสารอย่างมดเลยเนี่ยผมจะขาย
นี่ครับ หล่อ หล่อขึ้นมาเลยครับ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีขั้นตอนการทำหมวกจากสานนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะครับนี่คือการจักตอกนะครับ
เนี่ย
ต่อไปอ่ะ
ทำอย่างนี้ ทำเป็นชิ้นๆ
ไกลไปไหมเต็ม นะครับ
นอนรับพันได้ยินลาว่านะกัน
ขั้นตอนที่สองนะครับ เชิญนะครับ
ตอนที่สอง
ขั้นตอนที่สอง
เขาเรียกขั้นตอนนี้ว่าอะไรนะครับ
ตอนนี้ก็ นี่เราเสร็จแล้วเราก็ใส่
ก็
ไปใส่แบบ
ถ้าพอนี่แล้วก็มาเก็บเป็นนี่เลยนี่สาร
เนี่ยเรียกการก่อใช่ไหมครับ
มาจักสาร ก็
การก่อ
ทำยากไหมครับ
ไม่ยากอ่ะ
จ้างแล้วก็มันยากเขาก็ต่อเส้นเอาใส่วงนี้
ไม่ยากอ่ะ
อ๋อครับถ้าทำวันหนึ่งนี้ได้ประมาณกี่ใบอะครับถ้าทำเป็นหมวก
ก็สีได้กี่ใบละนี่ นั่นน่ะ
ต้องป้าสีไม้กี้นี่อ่ะ
วันนี้กำลังเนี่ยตะกี้นี่
ป้าสีไม้กี้นี่
เตี้ยวันไหนก่อนเตี้ยก็ซิปขึ้นหนึ่ง
อ๋อครับประมาณ10นะครับ
10 ใบ10 ใบ
ประมาณ10ใบนะครับ
ถ้าคนมวยได้กะ ย้ายเขาก็ได้
ทำเป็นรายได้เลยใช่ไหมครับ
ครับอาชีพเลยกะ
อ๋ออาชีพ
เป็นอาชีพเลยอ่ะ
อาชีพเลยกะ
อาชีพหลักเลยใช่ไหมครับ
เป็นอาชีพ
ครับเราไปดูขั้นตอนที่สามกันนะครับ
คนที่สามก็หาสารนะ
ตอนที่สามก็สาม
ขั้นตอนนี้เรียกว่าการเก็บใช่ไหมครับ
นี่เลยครับ
อืม
ตอนที่หนึ่งก็จักเนี่ย อันที่สองก็เก็บ อันที่สามก็เนี่ย
อุปกรณ์ที่ใช้ทำนี้เรียกว่าอะไรครับ นะครับที่เป็นไม้นะครับ
เนี่ย
ครับ
แบบเป็นแบบมัน
เป็นแบบ
อ๋อเป็นแบบ
อันนี้เป็นแบบมัน แบบ
ครับ
พิมพ์
แบบพิมพ์
อ๋อแบบพิมพ์แบบพิมพ์
พิมพ์หมวก
พิมพ์หมอบแล้วนี่เขาใส่เขาสารเนี่ยตอนที่หนึ่งมาแล้ว
ครับ
ราคาใบหนึ่งนี้ตกอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับ
6 บาท
6 7 บาท
บาท7 บาทนะครับอ๋อ
อ๋อ
ที่มันก็เก่ง
7 ใบ
ใส่จิตพิมพ์ก่อนมันเก่ง
ก่อนจะเป็นภาพเขียน ก่อนเป็นบทกวี ก่อนจิตรกรแต่งสีระบาย และก่อนจะงดงามเกินคำบรรยาย มีสิ่งที่จูงใจ สิ่งไหนในวันนั้น ที่เปลี่ยนสิ่งข้างในไปสู่วันที่ฝัน ต้องมีสิ่งหนึ่งเคียงกัน ก่อนเป็นฝันของเรา และสิ่งนั้ นคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้
นะครับ หลังจากที่เรา เมื่อกี้นะครับ ขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราให้ดูคือการสานหมวกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูเลยนะครับ เชิญครับ คือใบอะไรนะครับ ใบตาล ต้องเอามาตากก่อน
แค่ฉันมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่
นะครับคือเป็นการเอาใบตาลไปตากแห้งนะครับ แล้วก็มาตัดตัดนะครับ เอาขั้นตอนต่อไปนะครับ
ในวันที่ชีวิต
เชิญด้านนี้เลยครับ
นี่กะ
จากที่ฝัน
ฮะ
ขั้นตอนนี้นะครับ
คว้ายิ่งล้ายิ่ง
นี่เขาเรียกขั้นตอนอะไรครับ
กลับไปทบท
นี่เหรอ
จุดหมาย
เย็บคอ เย็บคอหมวก
เก็บคอหมวก
มีสิ่งที่จูงใจ
ได้สาธิตการทำนะครับ
สิ่งไหนในวันนั้นที่เปลี่ยนสิ่งข้างในไปสู่วันที่
จากที่ขึ้นโครงหมวกเสร็จแล้วก็จะเอาใบตาลมาเย็บติดกับ
สิ่งหนึ่ง
หมวก
ก่อนเป็นฝันของเรา และสิ่งนั้นคือแรงบันดาลใจ
ครับ เสร็จแล้วหลังจากทำก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจ
นี่เป็นการติดรายละเอียดนะครับ
ก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้
จากที่เอาใบตาลมาเย็บติดคอหมวกแล้ว
และพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไรจะเหนื่อยจะ
ขั้นตอนต่อไป
ล้าล้มลุกลุกคลุกดินแค่ฉันมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้
นี่เรียกขั้นตอนอะไรนะครับ
ขั้นตอนต่อไป
อ๋อครับ การเย็บขอบริมครับ
ที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ และพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไรจะเหนื่อยจะล้าล้มลุกลุกคลุกดิน แค่ฉันมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ และสิ่งนั้นคือแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง อย่างน้อยมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุกสิ่ง โอ้ และพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไรจะเหนื่อยจะล้าล้มลุกลุกคลุกดิน แค่ฉันมีแรงบันดาลใจก็ทำได้ทุก
แต่
แล้ว
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นหมวกที่เขาทำสำเร็จมาแล้วครับ
ครับใช่ครับ
ก็อันนี้นะครับ โอ้สวยใช่ย่อยเลยนะเนี่ยเฮ้ย ผมใส่แล้วยังดูหล่อเลย ครับยังมีหมวกอีกหลายแบบนะครับ ที่ใช้เกี่ยวกับจักสานนะครับ
ที่เราเลือกมานี่คือเป็น บางชนิดเท่านั้นนะครับ เป็น หมวกจักสานที่ ใช้แบบไปนาครับนะครับ
ครับ
เข้าสวนครับ
แบบถ้าใส่ไปห้างนี่ก็ได้นะครับสุดจะแล้วแต่นะครับ ก็เนี่ยครับเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเลยนะครับ ที่เราควรอนุรักษ์ไว้ มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆแล้วยังมีอีกหลายแบบนะครับ เชิญชมได้ครับ
ไปปอสบายเลยเก็บตังค์ให้ไปปอเลย เวลาอะไร
เก็บตังค่าน้ำมัน ครับ อันนี้เป็นหมวกสไตล์ modern นะครับ พัฒนามาจากหมวกจักสานนะครับ ใส่แล้วดูเท่เก๋ไก๋ครับ